ข่าวใหญ่ของไทย ที่กลายเป็นข่าวระดับโลก คือกรณีการเสียชีวิตของชาวต่างชาติถึง 6 ศพ ในโรงแรมที่แยกราชประสงค์ เราจะมาสรุปไทม์ไลน์ของเรื่องนี้กัน เวลา 19:30 น.ของวันที่ 16 กรกฎาคม มีรายงานเหตุพบผู้เสียชีวิต 6 ราย โดยเบื้องต้นมีรายงานว่าเป็นเหตุยิงกัน ต่อมาตำรวจเปิดเผยว่า ผู้เสียชีวิตเป็นเพศชาย 3 รายเพศหญิง 3 ราย เป็นชาวเวียดนามทั้งหมด ซึ่งในจำนวนนี้ 2 ราย ถือสัญชาติอเมริกัน เบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตโดนวางยาพิษ และมีร่องรอยการดื่มเครื่องดื่ม เวลา 20:40 น.นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เดินทางถึงโรงแรมที่เกิดเหตุ และแถลงข่าวยืนยันว่าไม่มีร่องรอยการทำร้าย หรือรื้อค้นทรัพย์สิน พร้อมสั่งการให้เร่งสอบสวนหาสาเหตุ ป้องกันผลกระทบต่อการท่องเที่ยว หลายฝ่ายออกมาตั้งข้อสังเกตเรื่องความผิดปกติ เพราะเหตุเกิดกลางเมืองหลวง ใกล้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจวบกับมีรายงานว่ารัฐมนตรีพลังงานของรัสเซีย มาประชุมที่โรงแรมดังกล่าวพอดี โดยสงสัยว่ามีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องหรือไม่ 11 นาฬิกาของวันที่ 17 กรกฎาคม ตำรวจแถลงพบสารไซยาไนด์ในแก้วเครื่องดื่ม และในศพของผู้เสียชีวิต ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ไม่พบบุคคลอื่น เข้าออกห้องที่เกิดเหตุ สันนิษฐานหนึ่งในผู้เสียชีวิตลงมือเอง จากปมหนี้10 ล้าน ยืนยันไม่เกี่ยวกับกลุ่มหรือองค์กรใดๆ